ขอต้อนรับคุณลุงคุณป้าสู่สุขใจในบั้นปลาย หากวันหนึ่ง เราเฝ้าขอในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมานานหลายปี แต่ไม่มีวี่แววว่าจะสมหวัง เราจะยังมีศรัทธาเพียงพอที่จะรอคอยหรือไม่ เรื่องราวในวันนี้จะพาคุณลุงคุณป้าไปพบกับการเดินทางของชายคนหนึ่ง ผู้ที่ไม่มีบ้าน ไม่มีญาติ ไม่มีทรัพย์สินใดๆติดตัว มีเพียงความเชื่อมั่น และหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาและจากจุดที่ดูเหมือนไม่เหลืออะไรเลย เขากลับได้รับของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตในแบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน หากเรื่องราวในวันนี้แตะต้องหัวใจของคุณลุงคุณป้า ขอฝากกดติดตามและแชร์คลิปนี้ เพื่อแบ่งปันบทเรียนอันแสนอบอุ่นนี้ไปสู่ผู้คนอีกมากมาย ที่อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี มีชายคนหนึ่งชื่อว่ากาเสมอายุ 40 กว่า เขาอาศัยอยู่เงียบๆข้างวัดเล็กๆแห่งหนึ่ง ไม่มีบ้าน ไม่มีญาติทุกเช้าเขาจะตื่นแต่เช้า กวาดลานวัด เช็ดทำความสะอาดองค์พระ และช่วยพระทำกับข้าวแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ในละแวกนั้น ชาวบ้านต่างรู้จักเขาดี ชายผู้ใจดี พูดน้อย แต่ยกมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยความเคารพเสมอ วันหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดผู้เห็นความขยันและจิตใจดีของกาเสม ก็เรียกเขามาพูดด้วยเสียงเบา กาเสม เอ็งสนใจไหม ถ้าข้าจะช่วยเป็นพ่อสื่อให้ มีหญิงคนหนึ่ง ขี้อาย ใจดี แต่อย่าร้างมานาน อยู่คนเดียวก็คงเหงา กาเสมยิ้มเศร้าๆแล้วตอบว่า กระผมไม่มีบ้าน ไม่มีงานมั่นคง แล้วใครจะอยากได้หล่ะครับหลวงพ่อ เจ้าอาวาสหัวเราะเบาๆ ตอบกลับด้วยความเมตตา เขาไม่ต้องการอะไรเลย นอกจากคนที่จริงใจถ้าเองตอบตกลง ที่เหลือข้าจะจัดการให้เอง และจากช่วงเวลานั้น ชีวิตของกาเสมก็เริ่มต้นเส้นทางใหม่ พิธีแต่งงานของพวกเขาเกิดขึ้นในเช้าสดใส ภายในบริเวณวัดที่กาเสมเคยกวาดล้างทุกวันไม่มีขันหมากหรูหรา ไม่มีชุดเจ้าสาวฟูฟ่อง มีเพียงก้าวไม้ง่ายๆ สำหรับอาหารเจไม่กี่อย่าง และเสียงสวดมนต์แผ่วเบาที่ก้องกังวานไปทั่ว ชาวบ้านเมื่อได้ยินข่าว ต่างพากันมาร่วมด้วยช่วยกัน คนละกำมือข้าว เสื่อผืน หรือดอกบัวงามถวายหน้าพระทุกสิ่งแม้เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยน้ำใจและความอบอุ่น หญิงชราท่านหนึ่งถึงกับเอ่ยเบาๆกับหลวงพ่อว่า นานแล้วที่ไม่ได้เห็นงานแต่งที่ทำให้รู้สึกซาบซึ้ง มากกว่าตื่นตาตื่นใจ กาเสมยืนข้างพิมพ์ใจในพิธี สมถะ ไม่ถือสิ่งของมีค่า มีเพียงแหวนเงินวงเก่าที่คล้องอยู่บนมือ แต่สายตาของเขาสื่อถึงคำสัญญาอันแน่วแน่ที่ไม่ต้องเปล่งเสียง หลังแต่งงาน ทั้งคู่ย้ายเข้าไปอยู่ในห้องเก็บหนังสือธรรมะข้างวัด ซึ่งถูกทำความสะอาดใหม่พิมพ์ใจปูเสื่อกลางห้อง เทน้ำเย็นใส่แก้วยื่นให้สามี พร้อมพูดเสียงเบา ไม่ต้องมีบ้านใหญ่โต ขอแค่พี่อย่าปล่อยมือหนู ก็เพียงพอแล้ว พวกเขาดำรงชีวิตด้วยสิ่งที่มีอยู่ในแต่ละวันข้าวจากโรงทาน หรือผลไม้จากชาวบ้านพิมพ์ใจเป็นหญิงเรียบร้อย ตื่นก่อนรุ่งสางสวดมนต์ เช็ดพระ และก่อนนอนก็พนมมือสวดภาวนาข้างสามีไม่เคยบ่น ไม่เคยเรียกร้องอะไรเลย แม้ในมื้ออาหารจะมีเพียงผักลวกกับซีอิ๊ว แต่ทั้งสองมักจะจับมือกันแล้วยิ้ม เพราะต่างรู้ดีว่า สิ่งสำคัญในชีวิตคือความสงบ และใครสักคนที่รักเราด้วยใจจริง แม้ชีวิตของกาเสมกับพิมพ์ใจจะไม่ได้ร่ำรวยด้วยทรัพย์ แต่ก็เริ่มมั่งคั่งขึ้นในแบบของพวกเขาผ่านเสียงหัวเราะของลูกน้อย ปีแรกหลังแต่งงาน พิมพ์ใจคลอดลูกสาวตัวจ้ำม่ำกาเสมอุ้มลูกแนบอก แววตาเปล่งประกายดั่งอุ้มทั้งโลกไว้ นี่แหละของขวัญจากฟ้า เขากล่าว ลูกคนนี้จะนำโชคดีมาให้ครอบครัวเราแน่นอน ปีที่3ที่5ที่7ลูกสาวแต่ละคนค่อยๆถือกำเนิดขึ้นมาบ้างก็ขี้เล่น บ้างก็เงียบ บ้างชอบกล่อมน้องนอน บ้างก็หลงไหลในหนังสือธรรมะห้องเล็กๆกับแคบลงเรื่อยๆ แต่เสียงหัวเราะไม่เคยขาดหาย พิมพ์ใจรักลูกทุกคนด้วยหัวใจของแม่แม้ยากจน เธอไม่เคยปล่อยให้ลูกต้องหิวกลางคืนที่ฝนรั่ว พวกเขากอดกันรอบเตาไฟเล็กๆ พิมพ์ใจก็ยังคงกล่อมลูกด้วยเสียงเบาที่อบอุ่นที่สุด แต่ภายใต้ความรักทั้งหมดนั้น ยังมีความในใจบางอย่างที่พิมพ์ใจเก็บไว้เงียบๆหลังจากคลอดลูกคนที่สี่พิมพ์ใจเริ่มสวดมนต์มากขึ้นทุกครั้งที่จุดธูป เธอจะกระซิบว่า หากเป็นไปได้ ลูกขอเพียงลูกชายคนหนึ่งนอ ไม่ใช่เพราะให้ค่าผู้ชายมากกว่าผู้หญิง แต่เพราะลูกหวังว่าพี่สาวของเขาในวันข้างหน้า จะมีผู้ชายร่วมสายเลือดไว้พึ่งพา เธอไม่กล้าพูดกับสามี กลัวว่าเขาจะคิดว่าเธอไม่พอใจกับสิ่งที่มีอยู่แต่กาเสมเข้าใจเขาเห็นแววตาภรรยาเวลามองลูกหลับ เต็มไปด้วยความกังวลคืนหนึ่ง เมื่อทุกคนในบ้านหลับสนิท เขาค่อยๆจับมือภรรยาไว้แล้วพูดว่า หากฟ้าส่งลูกสาวมาให้เราเต็มบ้าน ก็คงเพราะอยากให้เราดูแลกลีบดอกไม้เหล่านี้ให้ดีที่สุดแต่หากใจเรายังปรารถนาไม่ไว้ให้ร่มเงากับพวกเขา เราก็ขอได้ฟ้าได้ยินทุกคำที่เราขอ คำพูดนั้นทำให้พิมพ์ใจน้ำตาไหลเธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ตั้งแต่วันนั้น ทุกคืนเธอจะสวดขอสิ่งมหัศจรรย์อย่างเงียบงัน ในเดือนไอ้ปีนั้น เมื่อดอกไม้หน้าวัดในตลาดท้องถิ่นเหี่ยวเฉาจนแทบไม่เหลือ พิมพ์ใจได้ยินเรื่องเล่าจากยายขายหมากที่นั่งอยู่ข้างวัดยายเล่าว่า ที่จังหวัดดมุกดาหารห่างไกล มีพระภิกษุชราท่านหนึ่งปฏิบัติธรรมอยู่ในป่ามาหลายสิบปี สวดมนต์ทำสมาธิ และโดยเฉพาะขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ในการขอบุตร ผู้คนร่ำลือว่า หากใครมากราบไหว้ด้วยใจจริง ต่อให้แต่งงานมาหลายปียังไม่มีลูก หรือเฝ้ารอมานานเท่าไรก็จะสมหวังพิมพ์ใจฟังแล้ว หัวใจสั่นไหวแม้เธอไม่กล้ายืนยันว่าจริง แต่ก็ไม่อาจละทิ้งความหวังสุดท้าย คืนนั้น เธอจุดธูปยาวหนึ่งดอก คุกเข่าข้างสามีแล้วเอ่ยเบาๆว่า พี่หนูรู้ ฟ้าให้เรามีลูกสาว7 คน มันมากเกินพอแล้วแต่ถ้ายังมีความหวังอยู่สักนิด หนูอยากลอง กาเสมนิ่งอยู่นานเขารู้ดีว่าความปรารถนานั้นไม่ได้มาจากความต้องการศักดิ์ศรี แต่มาจากหัวใจของแม่ที่คิดถึงอนาคตของลูกเสมอ เช้าวันถัดมา ทั้งคู่จัดกระเป๋าอย่างเรียบง่ายถุงผ้าหนึ่งใบ ขนมแห้งเล็กน้อย ขวดน้ำ และเงินเก็บจำนวนหนึ่งที่ซ่อนไว้ในชายเสื้อพวกเขานั่งรถโดยสารจากเขื่องในไปมุกดาหาร ใช้เวลากว่า10 ชั่วโมง ผ่านถนนบนภูเขียว ผ่านทุ่งแห้งแล้งที่ยังไม่ได้รับฝนจากฤดูใบไม้ผลิ ตลอดทาง พิมพ์ใจจับมือสามีไม่ปล่อย และในใจมีเพียงคำขอที่พร่ำซ้ำ ขอให้ลูกได้ลูกชายสักคน ไว้ให้พี่สาวเขาได้มีคนคอยยืนเคียงข้างในวันที่ยากลำบาก เมื่อรถจอดที่ปากหมู่บ้านเล็กๆริมป่า เด็กชายท้องถิ่นคนหนึ่งชี้ทางให้พวกเขาเดินไปยังวัดป่าเก่าแก่ที่อยู่ลึกเข้าไปในหุบเขาทั้งสองเดินเท้าอีกเกือบชั่วโมง ผ่านทางดินแดงแข็งกระด้าง จนกระทั่งเห็นหลังคาวัดไม้เก่าๆตั้งอยู่ท่ามกลางต้นไม้เงียบสงบกลิ่นธูปลอยเอื่อยในลม เสียงระฆังไม้ดังก้องเบาๆไปทั่ว ณ สถานที่แห่งนั้น พวกเขากำลังจะได้พบกับผู้ที่อาจเป็นประตูสู่ปาฏิหาริย์ที่เฝ้าภาวนามานาน นั่งอยู่ตรงหน้าทั้งสองคือพระภิกษุชราผู้มีหนวดเคราสีขาว รูปร่างผอมบาง เปลือกตาหลับพริ้มแต่แฝงด้วยพลังสงบน่าแปลกบรรยากาศรอบตัวเงียบสงัดเสียดนะพิมพ์ใจได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจนเกษมก้มศีรษะต่ำ แล้วเอ่ยอย่างนอบน้อม กราบเรียนหลวงปู่ กระผมมิได้กล้าร้องขอสิ่งใด เพียงขอลูกชายหนึ่งคน เพื่อให้ลูกสาวทั้ง7ของกระผม มีพี่ชายไว้ดูแลยามเติบใหญ่ขอเพียงปาฏิหาริย์เล็กๆก็พอครับ พระภิกษุเปิดตามองทั้งสองสายตานั้นไม่ได้ตั้งคำถาม ไม่ได้สงสัย แต่ดูประหนึ่งมองทะลุความปรารถนาโดยไม่ต้องเอื้อนเอ่ยถ้อยคำใด ท่านไม่ได้ให้คำมั่น ไม่ได้ปลอบใจเพียงกล่าวเบาๆว่า โยมรู้ไหม ในบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในชีวิตมนุษย์ สิ่งใดที่ควรรักษาไว้ที่สุด กาเสมนิ่ง คือพระธรรม ท่านตอบ เมื่อเจ้าปรารถนาสิ่งใดอย่างแท้จริง อย่าเพียงแค่ขอแต่จงทำบางสิ่งให้คู่ควรกับสิ่งที่เจ้าขอจงรักษาสิ่งที่ผู้คนกำลังละเลย กำลังทอดทิ้ง กำลังลืมให้เกียรติ เมื่อได้ยินถึงตรงนี้ กาเสมยังไม่เข้าใจแจ่มชัดแต่เขารับรู้ถึงพลังในน้ำเสียงนั้น จึงพยักหน้ารับด้วยความเคารพ หลวงปู่จึงมอบบททดสอบหนึ่งให้เขา ภายใน1 ปีนี้ จงเดินทางไปทั่วภาคอีสาน เคาะประตูแต่ละบ้าน ถามดูว่ามีใครยังเก็บคัมภีร์เก่าๆที่ขาด ที่ชำรุด แผ่นกระดาษที่จารึกคำพระแต่ไม่ได้ใช้อีกต่อไปหรือไม่อย่าปล่อยให้มันถูกทิ้งอยู่ในฝุ่น อย่าปล่อยให้มันผุพังอยู่ในมุมมืดจงรวบรวมให้หมด เช็ดให้สะอาด และทำพิธีฝังอย่างเคารพในสถานที่สงบนั่นแหละคือวิธีที่เจ้าจะรักษาความศักดิ์สิทธิ์ไว้หากเจ้าทำได้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ข้าเชื่อว่าฟ้าจะตอบแทนเจ้าในทางที่เจ้าไม่คาดคิด กาเสมนิ่งอยู่นานเขารู้ดีว่าการเดินทางนั้นไม่ง่ายแต่เขาไม่ลังเลด้วยมือที่เคยจับไม้กวาดในวัด ด้วยเท้าที่เดินผ่านวันคืนโดยมีเพียงศรัทธา เขาจึงพูดเบาๆว่า ข้ายินดีรับ และจากวันนั้น การเดินทางเงียบงันและมั่นคงก็เริ่มขึ้นการเดินทางเพื่อรวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนกำลังหลงลืม ด้วยความหวังเพียงหนึ่งเดียว สักวันหนึ่ง จะมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเรียกเขาว่าพ่อ เช้าวันถัดจากวันที่กลับจากมุกดาหาร กาเสมไม่แม้แต่หยุดพักสักวันเขาขออนุญาตเจ้าอาวาสขุดหลุมเล็กๆหลังสวนวัด ที่ดินสูง เงียบสงบ มีร่มไผ่และลมเย็น3 วันเต็ม เขาตักดินใต้แดดจัด เสื้อเปียกเหงื่ออัก มือทั้งสองเต็มด้วยรอยด้านจากด้ามจอบเมื่อหลุมลึกถึงอก เขาปูผ้าขาวลงก้นหลุม จุดธูปดอกหนึ่ง แล้วกระซิบว่า ขอเริ่มต้นณบัดนี้ กาเสมนำจักรยานเก่าคันหนึ่งที่เคยใช้บรรทุกน้ำในวัด ผูกตะกร้า2 ใบด้านหลังทุกเช้ามืด เขาออกเดินทางก่อนจะได้กินข้าว ปั่นจักรยานผ่านหมู่บ้านห่างไกลในอุบล อำนาจเจริญ ยโสธรเขาเคาะประตูแต่ละบ้าน ก้มศีรษะอย่างสุภาพแล้วถามว่า ขอประทานโทษครับ มีใครเก็บคัมภีร์เก่า กระดาษลายมือที่มีพระธรรม หรือแผ่นใดๆที่มีคำสอนพระพุทธเจ้าหรือไม่ครับ หากไม่ใช้แล้ว ขอผมนำไปฝังอย่างเคารพ หลายคนมองเขาอย่างกับคนบ้าบางคนตะคอก ขอเศษกระดาษเน่าๆไปทำไม ไปหางานเลี้ยงลูกเถอะ บางบ้านปิดประตูใส่หน้าเขาทันทีบางครั้ง ขณะยืนใต้ชายคา สุนัขตัวใหญ่พุ่งเข้ามาเห่า ไล่กัดจนเขาล้มลงคูน้ำ กางเกงขาด หัวเข่าแตก เลือดไหล กลางวันอากาศร้อนจนเหมือนแผดเผา กาเสมนั่งหลบแดดใต้ต้นไม้ข้างทาง เช็ดเหงื่อจากใบหน้า เสื้อเปียกจนแนบลำตัวบางวันกลับถึงวัดตอนฟ้ามืด ขาปั่นจักรยานไม่ไหว เหลือแต่เสียงหายใจหอบพระในวัดบางรูปเห็นเข้า ยื่นน้ำอุ่นให้พร้อมถามเบาๆว่า ลำบากขนาดนี้ คุ้มไหมโยมกาเสม เขาเพียงยิ้มเบาๆ ตราบใดที่ยังมีพระธรรมถูกละเลย ผมยังหยุดไม่ได้ครับ ไม่มีใครรู้เลยว่า หลังแผ่นกระดาษเกาเหลือง หลังคัมภีร์ใกล้ผุพัง คือคำขอของคนเป็นพ่อที่ยังไม่เคยได้ยินเสียงใครเรียกว่าพ่อ เลยสักครั้ง แม้ถูกเย้ยหยัน ถูกสุนัขไล่กัด ถูกแดดแผดเผา ถูกลมกรรโชกจนผิวไหม้ กาเสมไม่เคยคิดจะเลิกล้มทุกเย็น เมื่อจักรยานเก่าค่อยๆกลับสู่ลานวัดพร้อมตะกร้าเต็มกระดาษคัมภีร์ขาด เขายิ้มเสมอสำหรับเขา นั่นไม่ใช่เศษกระดาษแต่มันคือเศษเสี้ยวของวิญญาณ คือถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกนำกลับสู่ที่สงบ ตกกลางคืน หลังจากเช็ดเหงื่อและพักร่างกายสักครู่ เขานั่งลำพังหลังวัด แช่มือในอ่างน้ำที่หยดน้ำมันตะไคร้และดอกมะลิแผ่นกระดาษเก่า แม้ซีดเหลือองค์ แม้เลือนลาย เขาก็ล้างอย่างประณีต ราวกับลูบไล้ใบหน้าญาติอันเป็นที่รักเมื่อแห้งดีแล้ว เขาวางทีละแผ่นลงบนผ้าขาว ปล่อยให้ลมเย็นพัดไหล เมื่อดึกสงัด เขาจุดธูป เดินเงียบๆไปหลังวัดใต้แสงจันทร์มัวหม่น เขาคุกเข่าข้างหลุม วางกระดาษที่ล้างสะอาดทีละแผ่นลงไป ราวกับส่งญาติกลับสู่ที่พักสุดท้ายแล้วเขาจุดธูป ก็มกราบลึก กระซิบว่า ขอพระโปรดเป็นพยานต่อใจข้าข้าไม่ขอสิ่งใด นอกจากได้ยินใครสักคน เรียกข้าว่าพ่อสักครั้ง วันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนผ่านไป หลุมดินหลังวัดค่อยๆเต็มขึ้น แต่หัวใจของเขากลับเบาสบายดั่งสายลมชาวบ้านเริ่มมองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปคุณตาคุณยายบางคนขุดหาหีบไม้เก่า ส่งมอบคัมภีร์ที่ขอบปกเริ่มขาดะให้กับเขาเด็กๆที่เคยเรียกเขาว่าลุงบ้ากระดาษเก่า บัดนี้แอบหย่อนแผ่นกระดาษมีข้อความธรรมะใส่ตะกร้าหลังจักรยานของเขา แล้ววิ่งหนีไปพร้อมเสียงหัวเราะเบาๆ เขาไม่รู้หรอกว่าฟ้ารับฟังคำขอของเขาหรือยังแต่เขาเชื่อว่า หากใจยังใสสะอาด ต่อให้พายุใหญ่แค่ไหน เขาก็จะอดทนจนถึงวันสุดท้าย ปีนั้น ฤดูฝนมาถึงเร็วกว่าทุกปีเมฆเทาหนาปกคลุมฟ้าเหนือเขื่องใน ฝนตกหนักกระหน่ำหลังคาวัดที่ซีดจางตามกาลเวลาและในวันฟ้าฝนเช่นนั้น ห้องเล็กข้างวัดที่ครอบครัวกาเสมอาศัยอยู่ เต็มไปด้วยเสียงคน แสงไฟอุ่น และเสียงร้องไห้แรกเกิดของชีวิตใหม่ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงหนึ่ง หากแต่เป็นสอง พิมพ์ใจ หลังคืนที่เจ็บปวดจากการคลอด ได้ให้กำเนิดลูกฝาแฝดเด็กชายตัวแดงสองคน นอนอยู่ในอ้อมแขนที่สั่นเทาของกาเสมเขาไม่เชื่อในสายตาตนเอง ไม่กล้าพูดอะไร ทำได้เพียงกุมมือภรรยาแล้วหลั่งน้ำตาทั้งสองนิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่ง ราวกับสวรรค์ได้มอบลูกน้อยทั้งสองให้พวกเขา หลังจากรอคอยมายาวนาน ด้วยความอดทน และการเสียสละอย่างเงียบงัน ข่าวแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านผู้คนที่เคยส่ายหน้าว่าเขาคือตาลุงบ้ากระดาษขาด กลับหอบดอกไม้ ข้าวสาร ผ้าอ้อม มาแสดงความยินดีผู้ใหญ่บ้านเองก็มาด้วย จับมือกาเสมแน่นแล้วพูดเบาๆว่า นี่คือผลบุญของคนที่ใช้ชีวิตดี กาเสมนั่งข้างเตียง มองดูลูกน้อยหลับสนิทในเปลไม้ไผ่ แล้วค่อยๆตั้งชื่อให้ว่า คนพี่ชื่อชานนท์แปลว่าพระคุณคนน้องชื่อชาติชัย แปลว่าความภาคภูมิ พิมพ์ใจฟังแล้ว ยกมือปาดน้ำตาเธอรู้ว่า ชื่อนั้นไม่ใช่แค่ไว้เรียก แต่ไว้จดจำว่าทั้งชีวิตนี้ ลูกทั้งสองคือรางวัลล้ำค่าที่สุดของพ่อคนหนึ่ง ผู้เคยก้มเก็บกระดาษเก่า คัมภีร์ซีดจาง เพื่อปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในชีวิต 18 ปีผ่านไปรวดเร็วราวพริบตา ชานนท์ลูกชายคนโตในแฝดคู่นั้นเติบโตเป็นชายหนุ่มร่างสูง สุขุม และเงียบขรึมเหมือนพ่อของเขาแม้อยู่ในหมู่บ้านที่ขาดแคลน ไม่มีทรัพย์เทียบใคร แต่เขาเติบโตขึ้นมาด้วยการเลี้ยงดูที่เต็มไปด้วยความรักและความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคืน เขาและน้องชายจะนั่งฟังพ่อเล่าเรื่องเกี่ยวกับคัมภีร์เก่าที่พ่อฝังด้วยความเคารพ เล่าเรื่องวันเวลาที่พ่อปั่นจักรยานขอเศษกระดาษ และหลุมดินหลังวัดที่เต็มไปด้วยหยาดเหงื่อและศรัทธาไม่สิ้นสุด เมื่อถึงวัยหนุ่ม ชานนท์ตัดสินใจเดินทางไปกรุงเทพเพื่อหางานทำ เข้าทำงานในโรงพิมพ์ที่เน้นหนังสือธรรมะและเอกสารศาสนาวันที่ส่งลูกขึ้นรถ กาเสมยื่นผ้าห่อเก่าๆที่ห่อสามชั้นไว้อย่างระมัดระวังให้กับเขาข้างในคือคัมภีร์ที่พ่อกับแม่รักษาไว้หลายปี เป็นหนึ่งในเล่มแรกที่พ่อขอมาจากคนที่กำลังจะทิ้งลูกเก็บไว้อ่านทุกคืน เหมือนอ่านคำสอนของพ่อแม่ ชานนท์ก้มศีรษะ กอดผ้าห่อแน่น ไม่พูดอะไร แค่ตบไหล่พ่อเบาๆแล้วหันหลังเดินจากไป ซ่อนดวงตาที่แดงเรื่อ เมื่อถึงเมืองหลวงที่ซึ่งเต็มไปด้วยถนนแออัดและจังหวะชีวิตที่เร่งรีบสิ่งแรกที่ชานนท์ทำไม่ใช่หาร้านอาหาร ไม่ใช่เปิดโทรศัพท์หาห้องพัก แต่คือหยิบคัมภีร์ออกมา วางบนโต๊ะเล็กข้างเตียง แล้วจุดธูปหนึ่งดอก ทุกคืน หลังเลิกงาน แม้เหนื่อยแค่ไหน เขาก็ล้างมือ ปูผ้า เปิดคัมภีร์เก่าขอบขาดออกสวดไม่มีใครบอก ไม่มีใครบังคับ มันเป็นเพียงนิสัยที่เหมือนลมหายใจวิธีหนึ่งที่เตือนตนว่าอย่าลืมรากเหง้า อย่าลืมเหตุผลที่ตนมีชีวิตอยู่ เย็นวันหนึ่งในต้นเดือนเมษายน เมื่ออากาศกรุงเทพร้อนระอุจนลมหายใจแทบไหม้ ขณะที่ชานนท์กำลังจัดเรียงหนังสือเก่าในคลังพิมพ์ ผู้อำนวยการบริษัทคุณวัน ชายผู้มีชื่อเสียงในความต่อต้านศาสนาเดินผ่านมาโดยบังเอิญ สายตาเขาหยุดลงที่ชั้นหนังสือส่วนตัวของชานนท์ซึ่งมีผ้าห่อเก่าห่อคัมภีร์จากบ้านเกิดนั่นคือคัมภีร์ที่พ่อของเขาห่อสามชั้น ทนุถนอมเหมือนของล้ำค่า และกำชับให้วางในที่สมควร อะไรนี่ เสียงของคุณวันแข็งกร้าว ชานนท์ยังไม่ทันตอบ เขาก็คว้าคัมภีร์ขึ้นมาเปิดดูสองสามหน้า แล้วตะโกนเสียงดัง ที่นี่คือที่ทำงาน ไม่ใช่วัด คิดว่าตัวเองเป็นใครถึงเอาความเชื่อบ้าบอพวกนี้มาไว้ที่นี่ ชานนท์กอดคัมภีร์แน่น ดวงตาแดงก่ำ แต่เสียงยังมั่นคง นี่คือคำสอนจากพ่อแม่ผมอ่านเฉพาะช่วงพัก ไม่เคยรบกวนใคร แต่คุณวริศไม่ฟังด้วยความโกรธ เขากระชากคัมภีร์ออกจากมือของชานนท์เปิดหน้ากระดาษพลิกไปมา แล้วเริ่มฉีกอย่างไร้ปราณีเสียงกระดาษที่ถูกฉีกดังก้องราวกับฉีกหัวใจของชานนท์เขาตะโกนลั่น อย่าเลยครับ ขอร้องละอย่าทำแบบนี้ ของพันนี้สมควรถูกทำลายนานแล้ว วริศคำราม แล้วรีบวิ่งไปยังเครื่องบดกระดาษอุตสาหกรรมที่อยู่ท้ายโกดัง ชานนท์รีบวิ่งตาม พร้อมทั้งอ้อนวอน แต่ไม่มีใครหยุดยั้งความบ้าคลั่งที่กำลังถึงขีดสุดของเขาได้ ในขณะที่วริศเอื้อมมือไปกดปุ่มเปิดเครื่อง มืออีกข้างยกคัมภีร์ขึ้นสูงเตรียมจะโยนเข้าไปในเครื่องทันใดนั้น ปัง เสียงระเบิดดังกึกก้องทั้งโกดังสั่นสะเทือนประกายไฟพุ่งออกมาจากแผงควบคุม ลามไปยังกองกระดาษแห้งที่กองอยู่ข้างเครื่อง เปลวไฟลุกโชนขึ้นอย่างรุนแรงในพริบตาวริศตกใจ ถอยหลัง แต่ไฟลามเร็วกว่าเท้าของเขาม้วนกระดาษหลายสิบม้วนลุกไหม้ราวกับมีน้ำมันราด ชานนท์ถูกแรงกระแทกเหวี่ยงออกไปที่หน้าประตู ล้มลงกับพื้น ส่วนคัมภีร์เก่าหล่นลงกับกระเบื้อง ไม่เล็กน้อยที่มุมขอบแต่ส่วนสำคัญตรงกลางยังคงอยู่ตรงคำสอนบรรทัดแรกที่พ่อของเขาเคยขีดเส้นไว้ ผู้ใดยึดมั่นในคำสอน ผู้นั้นจะได้รับการคุ้มครอง ในชั่วขณะของความวุ่นวายนั้น ทุกคนต่างพากันวิ่งหนีออกจากโกดัง ไม่มีใครกล้าหันกลับไปมอง เพราะเหตุการณ์ครั้งนั้นจะฝังลึกในความทรงจำของพวกเขาตลอดไป ราวกับเป็นสิ่งที่เกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ ไฟถูกดับลงในเวลาเกือบ1 ชั่วโมงเมื่อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าไปถึง พวกเขาพบวริศนอนขดตัวอยู่กลางเถ้าถ่าน เสื้อผ้าถูกไฟไหม้เกรียม มือทั้งสองกุมศีรษะ ปากพร่ำพูดไม่หยุดว่า โปรด อย่ามองข้าแบบนั้น อย่าดึงข้าไปได้โปรด เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในคืนนั้นทันที แต่สิ่งที่ทำให้แพทย์วิตกไม่ใช่แผลไฟไม่สิ่งที่ไม่มีใครอธิบายได้คืออาการเพ้อคลั่งของเขาที่ยาวนาน3 คืนติดกัน เขาดิ้นรนกลางฝันร้าย ร้องให้เสียงหลง และพูดซ้ำเพียงคำเดียวว่า สายตานั้น สายตาจากคัมภีร์กำลังจ้องมองข้า ไม่มีใครกล้าพูดถึงเหตุการณ์นี้อีกพนักงานที่เคยหัวเราะเยาะชานนท์เวลาสวดมนต์ เคยซุบซิบนินทาเขาว่าหัวโบราณ บ้านนอกต่างทยอยเข้ามาหาเขาทีละคน ขอโทษด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสำนึก บางคนแอบไปวัดใกล้บริษัท คุกเข่าต่อหน้าพระพุทธรูป จุดธูปและกระซิบคำอธิษฐานเบาๆพวกเขาเล่ากันว่า ในกองเพลิงวันนั้น ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมทุกสิ่งจึงถูกเผาจนหมดสิ้น เว้นเพียงคัมภีร์เก่าเล่มนั้นที่ชานนท์นำมาจากบ้านมันไม่แค่ขอบมุม ส่วนอื่นกลับยังสมบูรณ์ เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้นนักข่าวหนุ่มคนหนึ่งได้ยินข่าวลือ เดินทางมาที่บริษัท พบชานนท์และได้เห็นคัมภีร์เล่มนั้นด้วยตาตนเองไม่กี่วันต่อมา บทความหนึ่งได้ถูกตีพิมพ์ในคอลัมน์ชีวิตและจิตวิญญาณของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นพาดหัวตัวหนา ปาฏิหาริย์ที่เกิดจากหัวใจของลูกชายแดนอีสาน บทความนั้นแพร่กระจายอย่างรวดเร็วผู้คนมากมายจากต่างจังหวัดพากันเดินทางมาที่วัดเล็กๆในเขื่องใน เพื่อมาดูหลุมฝังคัมภีร์เก่าด้วยตาตนเอง และพบกับพ่อของชานนท์ชายผู้ที่ตลอด1 ปี เคยออกเดินทางเก็บรวบรวมหน้ากระดาษที่ถูกลืม ด้วยศรัทธาเพียงข้อเดียว ผู้ใดรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้นั้นจะได้รับการคุ้มครอง คุณลุงคุณป้าผู้เป็นที่รัก บางที บนโลกนี้อาจไม่มีปาฏิหาริย์ใดที่เกิดขึ้นจากคำอธิษฐานเพียงอย่างเดียวหากมีปาฏิหาริย์จริง ก็คงเป็นรางวัลที่มอบให้กับผู้ที่กล้ายืนหยัดในศรัทธา ท่ามกลางคืนวันที่ดูราวกับไม่มีอะไรให้หวังเรื่องราวของลุงกาเสมและครอบครัวของเขา คือหลักฐานอันเงียบงันแต่กินใจสำหรับสิ่งนั้น ชายคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความเดียวดาย ไม่มีบ้าน ไม่มีญาติ มีเพียงมือที่ด้านชาและหัวใจที่ไม่เคยหมดอุ่นหญิงคนหนึ่ง เคยผ่านความผิดหวัง แต่ยอมเริ่มต้นใหม่กับผู้ชายที่ไม่มีอะไรเลย นอกจากความจริงใจพวกเขาร่วมทางกันผ่านปีเดือน เลี้ยงลูกสาวทั้งเจ็ดด้วยข้าวคลุกกอน้ำตา แต่ไม่เคยปล่อยเสียงบ่นแทรกลงในสำรับอาหารพวกเขาไม่เคยเรียกร้องอะไรจากชีวิต นอกจากจะใช้ชีวิตให้สมควร และเมื่อความปรารถนาที่จะมีลูกชาย กลายเป็นภาระทางใจที่หนักเกินแบก พวกเขาไม่ได้เลือกจะโทษฟ้าหรือปล่อยมือพวกเขาเลือกจะลงมือทำด้วยการปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดไม่ใช่เพื่อตนเอง แต่เพื่อส่วนรวม คัมภีร์ที่ถูกลืม ถ้อยคำที่กำลังผุพังในมุมเงียบของสังคม1 ปีเต็ม ลุงกาเสมอเดินเงียบๆไปทั่วชนบท เคาะประตูแต่ละบ้าน ขอคืนกระดาษขาดๆเหล่านั้น ราวกับขอคืนความเคารพที่เคยหล่นหายไปจากใจผู้คน และแล้ว ฟ้าก็ไม่ทอดทิ้งคนดีเมื่อเขาสะสมความตั้งใจได้มากพอ ชีวิตก็มอบรางวัลเป็นลูกชายฝาแฝดชานนท์และชาติชัยดั่งของขวัญแห่งพระคุณและความภาคภูมิแต่เรื่องราวไม่ได้จบแค่นั้นเมื่อเด็กชายคนหนึ่งเติบโตขึ้น พร้อมคัมภีร์เก่าที่พ่อแม่มอบไว้ และยืนหยัดอยู่ท่ามกลางเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพ ก็เป็นจังหวะที่ศรัทธานั้นส่องแสงอีกครั้งไม่เพียงปกป้องเขาจากภัยร้าย แต่ยังปลุกหัวใจของผู้ที่เคยหลงทาง แผ่นคัมภีร์ที่ถูกฉีก ถ้อยคำที่เคยถูกหัวเราะเยาะ กลับกลายเป็นสิ่งเดียวที่รอดจากเถ้าถ่านเปลวไฟเลือกจะบอกความจริงความจริงที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ ว่ายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มนุษย์ไม่มีสิทธิ์แตะต้องและผู้ที่รู้จักเคารพสิ่งเหล่านั้น จะได้รับการปกป้องไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง หากเรื่องราววันนี้ทำให้คุณลุงคุณป้าได้คิดอะไรบางอย่าง ได้รู้สึกสะเตือนใจ หรือเพียงแค่รู้สึกอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอีกนิดหนึ่ง ขอฝากกดติดตามช่อง สุขใจในบั้นปลาย ด้วยนะครับ เพราะที่นี่ พวกเราจะยังคงเล่าเรื่องราวที่ไม่ได้ฉูดฉาด ไม่หวือหวา แต่เต็มไปด้วยความจริงใจเหมือนบทสนทนาเบาๆระหว่างหัวใจ ที่ยังเชื่อในสิ่งดีงามบนโลกใบนี้ แล้วเราคงได้พบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไปและหวังว่า ณ ที่ใดที่หนึ่งในโลกใบนี้ ยังคงมีลุงกาเสมค่อยๆเดินเก็บสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อรักษาความหวังสุดท้ายของชีวิต